สวัสดีครับ วันนี้เราก็เตรียมตัวส่งมอบรถใหม่นะครับ ให้กับคุณแม่สุกัญญานะครับ จากบ้านแก้งนางนะครับ ผมเป็นแคฟโฟเกรด เอส นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แต่งแม็กแต่งซิ่งนะครับโหลดหน้าสามหลังสอง พร้อมท่อนะครับ ผมซิ่งนะครับ ผมสวยๆงามๆไปเลยนะครับ เสียงดังดีไม่ดังมากนะครับ ผมตัวนี้พร้อมชุดตกแต่งรอบคันกันเลยนะครับ ผมทั้งคิ้วกันสาดฟิล์มกรองแสงกันรอยมือเปิดนะครับ นะครับ เราจะมาดูรอบๆคันกันเลยนะครับ แค่แม็กเราก็สวยงามแล้วนะครับ ผมแถมฟรีข้อเบรกข้อ แม็กนะครับ แล้วก็น็อตสีนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แล้วก็จัดทรงตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะครับ ให้จัดเต็มลูกค้าไปเลยนะครับ ผม นะครับ แค่สามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับ ผมมารับรถไปขี่ได้เลยนะครับ ผมพร้อมขับฟรีอีกเจ็ดสิบวันนะครับ ผมตัวนี้นะครับ ผม ดีไซน์ใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สวยงามนะครับ ผมตัวนี้นะครับเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจก็ อีซูซุให้หมวดมิลเลอร์สาขากุฉินารายณ์นะครับ ผมกับ เซลโดนะครับ ผมหรือโทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สอง เก้า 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 แปด หนึ่ง นะครับ โทรได้เลยนะครับ ผมโอเค เดี๋ยวเราไปขอตัวส่งมอบให้ลูกค้ากันก่อนนะครับ เดี๋ยวเรา รอชมตอนรับมอบกันนะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ